สวัสดีครับผมอาร์ตปืนลมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงออาร์ตการช่าง ถึงแม้ว่าผมจะมีการทำคลิปอัปเดตห้องคอมอยู่เรื่อยๆ จนล่าสุดหน้าตามันเปลี่ยนไป สามสี่ เวอร์ชันแล้วก็มีคุณผู้ชมหลายคนเลยบอกว่าเอ้ยทำคลิปอัปเดตบ้านหน่อย และในเมื่อบ้านผมมันไม่มีอะไรให้ทำแล้ว ผมก็เลยทุบทำใหม่ไปเลยแล้วกัน <laughs> ไม่ได้ลงคลิปบ้านมากว่า สี่ ปี นับตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวจัดให้ แต่สำหรับใน อี พี แรกนี้ผมจะให้มันเป็นตอนที่ศูนย์เพราะก่อนที่เราจะไปเริ่มซีรีส์ออาร์ตการช่างในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ผมจะให้คุณผู้ชมได้รับชมความเปลี่ยนแปลงในปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวบ้านบ้าง ก่อนที่เราจะเข้าสู่ไทม์ไลน์ปัจจุบันใน อี พี ที่หนึ่ง ในตอนต่อไป โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์แล้วดูคลิปต่อเลย งั้นเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละโซนเลยนะครับ
มาเริ่มกันที่หน้าบ้าน เห็นอะไรหรือเปล่า อะไรที่เปลี่ยนไป อันดับแรกเลยทาสีใหม่นะครับ ตอนแรกรั้วเป็นสีสีฟ้า ฟ้าชมพู นี่ทาใหม่เป็นสีดำเหลืองฮะเพื่อความโดดเด่น เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นช่องที่สามารถมองทะลุเข้าไปในตัวบ้านได้ ผมเอาสมาร์ทบอร์ดมาปิด รอบบ้านเลย ประตูรั้วบ้านเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นตะแกรงเหล็กเฉยๆ ภายนอกสามารถมองทะลุเข้ามาได้ ผมต้องการความเป็นส่วนตัว ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมลายไม้แบบนี้ หลายๆคนอาจคิดว่าอาจจะเป็นรอยจากพระอาจารย์ชื่อดังท่านไหนมาเจิมไว้หรือเปล่า ไม่ใช่ ขี้นกนะครับ มันคือขี้นก โอเค เข้าบ้านมาละ และนี่ครับประตูรั้วบ้านทำมาจากอลูมิเนียม ลายไม้น้ำหนักเบาแต่ว่าแข็งแรงมาก ซึ่งแลกมากับราคาที่สูงกว่าวัสดุที่ใช้ในการทำประตูบ้านชนิดอื่นพอสมควร มันแพงแล้วทำไมผมเลือกอันดับหนึ่งเลย มันสวยใช่ไหมสวยมากนะฮะ เหมือนไม้จริงเลย แล้วน้ำหนักเบาทำให้เราสามารถใช้มอเตอร์ตัวเล็กได้ เพราะว่าถ้าประตูหนักมอเตอร์ก็ต้องตัวใหญ่ มอเตอร์ตัวใหญ่ราคาก็จะสูงขึ้นมา อันนี้เรามาแพงที่ประตูเน้นให้ประตูสวยดีกว่า แล้วก็ใช้มอเตอร์ตัวเล็กได้นะฮะ ตามนี้เยี่ยม เอ๊ะ เห็นอะไรไหมฮะ นั่นคือเซ็นเซอร์ฮะ เซ็นเซอร์กันหนีบ เผื่อเวลาเราถอยรถเข้าถอยรถออกแล้วเผื่อกดปิดประตู ประตูจะไม่หนีบรถเรานะครับ อ่า แล้วถ้าคุณทารั้วบ้านสีดำทำใจไว้เลยนะฮะ พระอาจารย์ขี้นกเนี่ยเขาจะมาเจิมให้คุณบ่อยมากๆ ถัดมาจากรั้วบ้านลึกลงไปใต้ดินนะครับ ผมวางระบบน้ำใหม่นะครับ ตอนแรกมันไม่มีท่อน้ำทิ้ง ไม่มีท่อระบายน้ำ ผมได้ฝังลงไปข้างล่างแล้วนะครับ ยาวไปนู่น สุดรั้วบ้านแล้วก็ลงท่อกระเถิบออกมาจากรั้วบ้านนะครับ ผมเทพื้นปูนใหม่ทั้งหมดนะฮะ ตั้งแต่ถนนจนสุดมาถึงตัวบ้านเลย เพราะว่าเมื่อก่อนมันพื้นมันไม่ได้ปรับระดับ เวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันนองเป็นโคลนด้วยนะครับ รถเข้าออกลำบากก็เลยเทพื้นใหม่เลยแล้วกัน แล้วตอนแรกมันเป็นปูนเก่า ปูนมันไม่ค่อยดีแล้วด้วย ผมก็เลยเลาะปูนทิ้งใหม่หมดเลย แล้วก็ถึงเทพื้นใหม่ทับอีกรอบนะครับ
ขอแจ้งไว้ก่อนเลยว่าคลิปวิดีโอนี้จะรวมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สลับไปสลับมานะครับ แต่ผมจะพยายามตัดให้มันเข้าใจเรียบเรียงง่ายที่สุดแล้วกัน แล้วก็ต้องขออภัยในเรื่องคุณภาพวิดีโอด้วยนะครับ ยุคนั้นผมใช้แต่กล้องโทรศัพท์มือถือ ตอนถ่ายบางที setting คนละอย่าง เดี๋ยวสดเดี๋ยวซีด ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยครับ เดี๋ยวก็จะมีไอ้พวกที่บอกว่าแล้วทำไมไม่เกรดสีวิดีโอ เอ่อ ขี้เกียจ
เมื่อก่อนเป็นโรงเก็บของเก่านะครับ ตอนนี้ผมเนรมิตใหม่ให้มันกลายเป็นกะว่าจะเป็นที่จอดรถมีแต่มอไซค์เอาอะไรมาจอดล่ะ ก็ เป็นห้องโล่งๆไว้ก่อนนะครับ เผื่อถ้าอีกหน่อยมีรถก็ ทำทางลาดมาอีกทีหนึ่งแต่นี่เป็นที่เปล่าๆและที่สำคัญตรงนี้ ผมกะว่าจะเอาไว้เป็นที่ยิงปืนเล่นด้วยฮะ อ่านะครับวันไหนเหงาๆว่างๆ เอาบีบีกันออกมาขัดสนิมสักหน่อยก็สามารถใช้ตรงนี้เป็น shooting range ได้ไกลอยู่นะประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เมตรได้อะตั้งแต่ตรงนี้จนถึง สุดรั้วบ้านนะครับแล้วด้านหลังนู้นผมก็ทำเป็นระแนงไม้ขึ้นมากันละเผื่อบางทีบีบีกันเนี่ยลูกมันจะเหิน ลูกมันจะลอยขึ้นนะครับผมกลัวมันทะลุหลังคาบ้านคนอื่นแต่นี่ก็ตัดปัญหาไปเป็นที่เรียบร้อยเปลี่ยนโรงใหม่ ใช้โครงสร้างเดิมทุกอย่างนะครับเสาแล้วก็โครงเหล็กหลังคาอันเดิมทุกอย่างแค่ทาสีใหม่แล้วก็นำเมทัลชีตนะครับมาแปะรอบเลยปรึ๊บแล้วก็ทำรั้วด้วยปั๊บ ตอนแรกมันไม่มีรั้ว นะครับผมใช้ รั้ว ร่วมกับหอพักของบ้านผมเนี่ยแหละมันไม่ค่อยเป็นส่วนตัวเท่าไหร่ผมเลยทำรั้วเลยแล้วกันป้าบนะ เวลาผมทำอะไรนอกบ้านเนี่ยเขาจะได้ไม่เห็นทุกทีเนี่ยจะหยิบปืนออกมานอกบ้านไม่ได้เลยนะกลัวคนข้างนอกเห็นตอนนี้ก็ปลอดภัยสบายใจหายห่วง ติดรูปลั๊กไฟติดพัดลมอะไรเรียบร้อยนะฮะพร้อมสำหรับการใช้สถานที่นอกบ้านอย่างเต็มที่
ไอช่วงที่ผมยืนบ่นเมื่อกี้คือปี สองพันสิบเก้า ฮะ แล้วในปี สองพันยี่สิบ ผมมีการต่อเติมโซนข้างบ้านนิดหน่อย ก็คือผมอยากจะเทพื้นครับ เพราะก่อนหน้านั้นฝนตกแล้วมันนอง มันแฉะ มันเปียก มันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ ก็เลยสั่งทรายมาปรับระดับพื้นก่อนเลยนะครับเนี่ยเททรายไปให้เต็มฮะ เกลี่ยให้ทั่ว พอได้ระดับดีแล้วก็จัดการอัดพื้นฮะ ให้มันแน่น ใช้เครื่องนี่แหละบดบดไปปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ จากนั้นก็ปูโครงเหล็กผูกครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงให้แก่พื้นปูนที่เราเท พอเสร็จในส่วนตรงนี้แล้วก็สามารถเรียกพี่ใหญ่ให้มาหาได้เลยนี่เปิดรั้วไว้เพื่อเทปูนนะครับ อันนี้ผมก็เทเต็มเลยนะครับ ตั้งแต่หน่วยสุดรั้วบ้านจนมาถึงโรงจอดรถตรงนี้เลย จัดการเทไปฮะปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดนะฮะ เกลี่ยทุกส่วนให้เท่ากันนะครับ โดยระดับของพื้นเนี่ย ผมจะให้มันลาดไปทางรั้ว เพื่อเวลาฝนตกเนี่ยน้ำจะได้ไหลไปข้างๆนะครับ เพราะว่าตรงนั้นผมทำร่องไว้ให้น้ำไหลด้วยนะครับ เนี่ยมันจะมีช่องว่างระหว่างพื้นปูนที่เทแล้วก็ส่วนของรั้วนะฮะ หลังจากที่เทพื้นเสร็จเมทัลชีตโอ้โห เป็นปูนเต็มไปหมดครับ ผมเลยตัดสินใจเปลี่ยนใหม่เลยละกัน และไหนๆก็ไหนๆแล้วผมเลยถือโอกาสเพิ่มความสูงรั้วมันซะเลย ตอนแรกระดับรั้วมันจะอยู่แค่สองเมตร ผมเลยใส่ไปเต็มๆเลยสามเมตรครับ เพื่อที่ว่าเวลาผมอยู่ในบ้านเนี่ย ผมจะได้ไม่ต้องมองเห็นหอพักข้างๆ และใช้กำแพงเมทัลชีตตรงนี้เป็น backdrop เอาไว้ถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ได้ อ่ะก็สวยดีไปอีกแบบ
พื้นที่หน้าบ้านนอกจากทาสีใหม่ก็แค่รื้อราวระเบียงออก ผมรู้สึกว่ามันทึบอะแล้วมันดูอึดอัดนะ <laughs> ผมเลยรื้อออกหมดเลย แต่ตอนนี้บ้านไม่มีราวระเบียง เป็นโล่งๆอย่างนี้เลยฮะ จริงๆเอากระถางมาเรียงไว้ข้างบน นะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยโดนแดด <laughs> เลยย้ายลงมาข้างล่าง เดี๋ยวค่อยหาไม้ร่มมาตั้งตรงนี้อีกทีนึง ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นประตูไม้หน้าต่างบานเกล็ด อันนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นเฟรม ยู พี วี ซี กันเสียงนะฮะ แล้วก็แล้วก็กระจกใช้เป็นกระจกนิรภัยนะครับ ทุบแล้วแตกแต่ว่าแตกแต่ว่าเข้าไม่ได้นะฮะ กระจกนิรภัย แจ่มมาก แต่เอาจริงๆผมก็รู้สึกปลอดภัยไม่พอ ผมก็เลยใส่ เอ่อ <laughs> ซี่กรงไปอีกชั้นหนึ่งปลอดภัยสุดๆ หลังนี้ตัวบ้านเราเอาไว้ก่อน เรามาดูโซนรอบนอกกันต่อ จริงๆพื้นที่ตรงนี้นะฮะ ผมกะจะทำเป็นสวน ถ้าคุณผู้ชมเคยเห็นคลิปปีสองปีที่แล้วแหละนะฮะ ตรงนี้จะเป็นป่ากล้วยนะฮะ ไม่เหลือละ เอารถมาขุดไปทิ้งเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เคยเป็นบ่อแท้งน้ำเก่า ก็ทุบทิ้งไปเป็นที่เรียบร้อย กลายเป็นพื้นที่โล่งแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำเก่านะฮะ ทำอะไรไม่ได้แล้ว นอกจากตกแต่งให้มันสวยงาม ต้นไม้ที่ซื้อมาก็เริ่มแห้งตายแล้ว เดี๋ยวค่อยทำสวนใหม่อีกที ตอนนี้ทิ้งไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้ว แตงโมมาจากไหนไม่รู้นะครับ ขึ้นเอง <laughs> น้องแตงโม น้องแตงโมขึ้นเองเฉยเลยฮะ
และหลังจากนั้นไม่นานผมก็ได้ตัดสินใจเพิ่มความเขียวให้กับตัวบ้านด้วยต้นไทรเกาหลี ต้นไม้ยอดฮิตที่เขานิยมปลูกตามแนวรั้วก็ดูแล้วก็สวยดีนะครับ
ตรงนี้ผมก็คิดว่าน่าจะทำเป็นโซนสวนเหมือนกัน นะครับ ตรงนี้ผมจะทำเป็นระเบียงไม้ นะครับ แล้วก็กั้นรั้วตรงนี้ นะครับ เป็นรั้วเหล็กโซนตรงนี้ให้หมาอยู่นะครับ ผมจะไม่ปล่อยหมาวิ่งทั่วบ้านแล้ว ผมจะจำกัดพื้นที่ให้มันอยู่แค่โซนนี้ ห้องน้ำเก่า ปูกระเบื้องใหม่นิดนึง เพื่อความสวยงามนะครับ เปลี่ยนชักโครกใหม่แค่นี้แหละนะ เผื่อเวลาเราจะใช้ห้องน้ำนอกบ้าน ก็ใช้ตรงนี้ได้นะครับ พื้นที่พวกนี้เนี่ยผมปูกระเบื้องใหม่ทั้งหมด นะครับ เพราะว่าตอนแรกมันเป็นปูนแล้วมันตะไคร่ขึ้น มันไม่สวยงามเอาซะเลย ผมก็เลยปูกระเบื้องทับ รอบบ้านเลยนะฮะ ไปดูกัน รั้วตรงนี้ผมก็ทำขึ้นมาใหม่เพื่อป้องกันเจ้าสองตัวมันเข้ามาโซนหลังบ้านได้นะ เพราะว่าตรงนี้ผมจะเอาเป็นพื้นที่ตากผ้า นะอันนี้คือระเบียงไม้ที่ผมบอกเมื่อก่อนมันเป็นเป็นดินเป็นหญ้าเป็นโคลนน้ำขังอยู่ตรงเนี้ย ผมรู้สึกมันไม่ได้ใช้ประโยชน์ ผมก็เลยทำ เป็นโครงเหล็กต่อขึ้นมา แล้วก็ใช้ไม้พื้นเชอร่าปูนะครับแล้วก็ใช้สีทาไม้ทาอีกทีนะครับตอนแรกมันเป็นสีขาวอันนี้เอาสีทาไม้มาทานะฮะสวยมากเหมือนไม้จริงเลย ต่อไปนี้ผมก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้แล้วนะครับตรงนี้ก็ทำรั้ว เอาไว้กันหมาอย่างที่ผมบอกแล้วถ้ามองไปถึงตรงนู้นเห็นไหมอันนั้นคือโรงรถที่ผมพาไปดูเมื่อกี้นะครับ ยาวไปจนถึงตรงนี้นะอันนี้ที่ผมบอกว่าผมทำระแนงไม้ไว้เพื่อกันลูกปืนลอยข้ามรั้วบ้านไป นี่ตรงนี้ก็จะเป็นระแนงธรรมดาเพราะว่าผมรู้สึกว่าเห็นไหมรั้วมันต่ำสุดๆผมสามารถเดินไปแล้วก็มองข้างบ้านเขาทำกับข้าวได้เลยรู้สึกมันมันแปลกๆนะครับผมก็เลยทำระแนงตรงนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นที่บังตา ไม่ให้ฝั่งบ้านมองกันและกันได้นะครับแต่ตรงนี้ทำทึบเพราะว่ากลัวลูกปืนมันลอดไปอาจจะหาต้นไม้อะไรมาปลูกด้วยตอนนี้มีแค่ต้นน้องตะบองเพชรนะฮะ อยู่สี่ต้นไปได้เวลาไปดูในตัวบ้านเดี๋ยวเข้าหน้าบ้านดีกว่า พามพามพามโอ้โหจำสภาพเก่าแทบไม่ได้ ก่อนจะไปถึงตรงนู้นเรามาดูแวะดูตรงนี้กันก่อนอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อก่อนมันเป็นร้านขายของชำมันก็จะมีประตูม้วนเหล็กแบบนี้ผมไม่เอาออกนะครับเพื่อที่ว่าเราจะยังสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้อยู่ ปลอดภัยสุดๆเผื่อเวลาที่บ้านไม่รู้แหละเราไม่อยู่บ้านผมไปต่างประเทศอะไรเงี้ยไม่มีใครอยู่บ้านเลยผมปิดไอ้นี่เพื่อความปลอดภัยแล้วมันก็ดูไม่ขัดกับตัวบ้านเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวบ้านก็เป็นสีดำก็ยังดูสวยงามอยู่เมื่อก่อนเนี่ยผมแทบไม่ได้ใช้พื้นที่ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเป็นช่องโล่งๆถ้าไม่ปิดเนี่ยเวลาลมอะไรมาก็จะพัดเศษใบไม้เศษฝุ่นจากถนนเข้ามาในบ้าน ผมก็เลยต้องใส่กระจกเพื่อที่ว่าถ้าปิดม้วนเหล็กตลอดเวลาเนี่ยบ้านมืดนะฮะมืดตึ๊บเลยบ้านสีดำไม่พอไม่มีแสงภายนอกเข้ามาอีกมืดจัดเลยฮะก็เลยต้องใส่เป็นกระจกแบบนี้ซึ่งก็เป็นการตัดสินใจที่ดีมากๆนะครับรับลมกันสักนิดนึง แล้วถ้าถามว่าเปิดอย่างนี้เอ้าแมลงนู่นนี่นั่นไม่เข้าเหรอ มี มูลี่ นี่อีกชั้นหนึ่งนะ โอ้โหแหลมมากนะครับกันแมลงได้หันมาตรงนี้นะฮะ จุดที่ผมใช้เวลากับมันน้อยที่สุด <laughs> ยิมในบ้านผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าผมจะทำยิมในบ้านคุณผู้ชมจำได้ไหมว่าเมื่อก่อนมันเป็นอะไร ใช่ฮะห้องทำงานเก่าผมผมจะกั้นด้วยยิปซัมจากสุดผนังนู่นข้างประตูยาวมาจนถึงนี่ นะฮะขนาดหกคูณสามเมตร ทุบทิ้งไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เปลี่ยนเป็น ยิมในบ้านเล่นคนเดียวไม่มีใครมาแย่ง นะครับและนี่ผมติดกระจก นี่ทำให้บ้านดูกว้างขึ้น โคตรๆตอนแรกมันจะมีหน้าต่าง บานใหญ่ผมเอากระจกมาปิดทับเลยเพราะว่ารู้สึกกระจกมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วดู แสงจากช่องพวกนี้ก็น่าจะพอละ บ้านก็สว่างอยู่แล้ว ไม่ต้องการหน้าต่างตรงนี้ก็ได้ เห็นอะไรด้านหลังไหมฮะ หันไปดูสักหน่อยแล้วกันอ่า คุ้นๆไหม pegboard ที่ผมสั่งทำ แบบเดียวกับในห้องปืนที่ผมใช้แขวนปืนนั่นแหละ ผมรู้สึกติดใจมากๆนะฮะสำหรับ pegboard เหล็กแบบนี้ ผมเลยนำมันมาเป็นส่วนหนึ่งในการตกแต่งบ้าน ก็นี่ฮะเป็นโซนเครื่องมือช่าง อาจจะไม่สังเกตเห็นนะฮะแต่ว่านี่ก็เป็น ผนังเหล็กเหมือนกัน สวยมากนะฮะทำให้บ้านดูโคตรดุที่ผมชอบเพราะอะไร เราสามารถ organize ทุกอย่างได้บนผนังพวกนี้ เราจะแขวนอะไรล่ะ ก็แขวนไปสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายหันมาด้านหลังตรงนี้ก็มี pegboard เหล็กทั่วบ้านเลย ตรงนี้ก็ ยาสามัญประจำบ้านนะครับผ้าพันแผลต่างๆ ก็ประมาณนี้นะฮะโซนด้านล่างบ้าน
เอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะครับก็แค่ปูพื้นใหม่ทาสีใหม่ตกแต่งนู่นนี่นิดหน่อยนะครับประมาณนี้สำหรับห้องข้างล่าง
พร้อมที่จะไปดูหลังบ้านกันหรือยังฮะไป ตอนนั้น และนี่คือตอนนี้ โซนครัวตรงนี้ทำใหม่ค่อนข้างเยอะพอสมควร ตรงนี้ผมทำอะไรไปบ้าง คือก่อตรงนี้เพิ่มนะครับ เมื่อก่อนถังแก๊สจะวางไว้ข้างนอก มันรู้สึกไม่สวย ผมก็เลยก่อตรงนี้เพิ่ม แล้วก็เป็นกลายเป็นที่เก็บถังแก๊สแบบนี้ อ่าแล้วก็ต่อแก๊สเข้าเตาอยู่ตรงนู้น อันนี้เป็นเตาฝังนะครับ รู้สึกมันทำความสะอาดง่ายกว่าเตาที่ใช้วางอยู่บนเคาน์เตอร์ นะครับ เช็ดทำความสะอาดง่ายแล้วก็สวยด้วย ตรงเคาน์เตอร์ครัวพวกนี้ก็เอากระเบื้องมาปูใหม่แค่นั้นแหละ ไม่แพงฮะใช้เงินไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็เปลี่ยน ฝาตู้อะฝาตู้เคาน์เตอร์ครัวนะครับ ภายในไม่ได้ทำใหม่ฮะ เป็นกระเบื้องเก่าอยู่ ทำแค่ภายนอกให้สวยงามขึ้นแค่นั้นแหละ ตรงนี้นะครับก็ทำการปูกระเบื้องใหม่ให้มันเช็ดล้างทำความสะอาดง่าย แล้วมีอย่างหนึ่งเมื่อก่อนตรงนี้เป็นหน้าต่างเป็นหน้าต่างสองบาน ผมเอาแค่สมาร์ทบอร์ดปิดไว้แล้วก็ก่อทับ มันทำให้ร้าวฮะเป็นอย่างนี้เลย เซ็งมากชั้นลอยอะไรพวกนี้กะจะเอามาติดตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาวางเครื่องปรุง ถ้วยชามนู่นนี่กลัวผนังมันล่ม อันนี้ก็แนะนำเลยว่าอย่ามักง่าย ฟังเสียงนะ นี่ตรงนี้เป็นปูน ตรงนี้เป็นหน้าต่าง อืมชัดเจน
ตามสูตรครับทำทำลื้อลื้อใครสาย renovate บ้านนี่บอกเลยว่าปวดหัวแน่นอน งานต่อเติมนี่มันลำบากกว่าทำใหม่เยอะนะครับใครทำบ้านจะรู้ดี มันจะบานไปเรื่อยครับไม่จบไม่สิ้น แต่ไหนๆก็ไหนๆทำมาขนาดนี้แล้วก็เออตามหน้างานไปแล้วกันครับโอเคครับหลังจากรื้อกระเบื้องเก่าออกก่ออิฐปิดช่องหน้าต่างเดิมก็จัดการปูกระเบื้องใหม่ฮะเปลี่ยนลายไปเลยแล้วกัน <laughs> ไหนๆก็ไหนๆเอาไป ไปให้สุดทำทำทุบๆกันอยู่เนี่ยแหละ แล้วก็ตอนแรกที่ผมปูกระเบื้องผนังเพื่อที่ว่าเออเวลาเราทำอาหารเนี่ยจะได้เช็ดล้างทำความสะอาดง่าย ตอนแรกจะปูไว้แค่ครึ่งผนังฮะ ตอนนี้ไหนๆก็ปูใหม่ตัดสินใจเอาขึ้นไปถึงเพดานเลยอู้สวยเลย feel อย่างกับอยู่คาเฟ่ได้ผนังดั่งใจแล้วก็ติดของตกแต่งสักนิดหน่อย
และที่ขาดไม่ได้ นะฮะ pegboard มาอีกแล้ว มันลามมายันห้องครัวเลยฮะผมเอาไปห้อยทัพพีนู่นนี่นะฮะห้อยหม้อก็ดูสวยงามไปอีกแบบขาดไม่ได้ฮะสำหรับห้องครัวในสมัยนี้ปล่องดูดควันโบกมือเปิด โบกมือปิด ก็เซตไว้ให้มันเป็นโซนโต๊ะกินข้าวสวยงามนิดนึง มีประตูอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้เป็นห้องน้ำ นะครับ ปั๊มปั๊มปั๊ม ก็ไม่มีอะไรฮะปูผนังใหม่แล้วก็ทาสีเฉยๆติดกระจกใส่ซิงค์น้ำให้มันนิดนึงนะครับอยากบอกว่าถ่ายรูปสวยมากห้องนี้ แจ่มสุดๆก่อนที่จะขึ้นไปบนบ้านแวะไปดูหลังบ้านนิดนึงนะครับ ปึ๊บ เป็นโซนซักล้างนะฮะถ้าใครเมื่อก่อนจำได้ใครดูคลิปหมาผมจะจำได้ว่าตรงนี้เป็นที่เลี้ยงหมา ผมได้เปลี่ยนใหม่ละ ผมรู้สึกว่าอาณาเขตมันจะเยอะเกินไปห้องมันกว้างมากกั้นครึ่งเลยฮะปึ้งทำให้มันอยู่แค่นี้พอ
ส่วนนี้ที่ก่อขั้นขึ้นมาก็เพื่อที่ว่าเวลาล้างอึล้างฉี่น้องหมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วเนี่ยน้ำจะได้ไม่เลอะมาด้านนี้ <laughs> ทุกอย่างอยู่ในการวางแผนครับเช่นเดียวกันกับที่ผมปูกระเบื้องที่ผนังด้วยนั่นแหละนะฮะกลัวมันเปื้อนแล้วเวลาถ้ามันเปียกบ่อยๆผมกลัวเออผนังสีมันพองก็เลยอ่ะใส่กระเบื้องตรงผนังไปด้วยนิดนึง
นี่ผมก็จะจะให้หมานอนในนี้แล้วมันก็สามารถออกไปตรงนี้ได้ นะครับให้มัน วิ่งเล่นอยู่ด้านหน้านี่นะครับก็ประมาณนี้ในโซนหลังบ้าน ตรงนี้ก็เอาไว้ซักผ้านู่นนี่แล้วก็เอาผ้าไปตากตรงนั้นโอเคประมาณนี้นะฮะโซนข้างล่างพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่จะเดินไปบนบ้านผมรู้สึกว่ามันแคบผมก็เลยติดกระจกเข้าไปบนบ้านไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จะพูดอย่างนั้นก็ไม่เชิงเพราะว่าเห็นอะไรไหมขวามือปัง ผนังเหล็ก ล้วนๆนะครับ ยาวมาก ตรงนี้ก็เป็นหิ้งพระ เล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงนี้เป็นชั้นวางของจะจัดใหม่อยู่นะฮะ เอาไว้อย่างนี้มันดูรกมาก ถ้าใครจำได้ ขวามือเป็นอะไร ขวามือคืออะไร ใช่ฮะ ห้องเก็บปืน รกมาก เต็ม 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 แขวนไม่พอแล้ว ข้างบนบ้านก็ประมาณนี้ ที่เหลือสุดท้ายก็ห้องทำงานที่เคยถ่ายไปไม่รู้ตั้งกี่คลิปต่อกี่คลิปแล้วนะครับ
เออ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับหนึ่งปีที่แล้วเป็นยังไง ตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้น
นี่เป็นรูปเดียวที่เคยถ่ายไว้นะครับห้องน้ำ ปึ๊บ อ่า ก็ไม่มีอะไรฮะ ปูกระเบื้องใหม่ ทำอ่างใหม่นะใส่ชักโครก แล้วก็ตกแต่งด้วยธีมแบบ เขียวๆหน่อยนะเหมือนคาเฟ่นิดนึง
ถัดมาจากห้องน้ำเมื่อก่อนตรงนี้เป็นกำแพงนะครับผมเจาะลงไปนะฮะ ข้างล่างนี่ก็เป็นห้องแต่งตัวนะครับเก็บอุปกรณ์กล้อง นาฬิกงนาฬิกาหมวก ก็อยู่ตรงนี้หมดนะครับพร้อมใช้งานห้องเก็บของห้องแต่งตัวนะฮะแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าตรงนี้อีกไม่มีอะไรละรกมาก ไม่อยากให้ดูเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ หมดยังหมดยังยังไม่หมดนะครับอันนั้นห้องนอน
ได้เวลากลางคืนแล้วเดี๋ยวผมโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดูเปิดไฟ ไอ้ยะ มาครับเดี๋ยวพาทัวร์บ้านตอนกลางคืน คือบ้านผมทั้งหลังนะฮะผมใช้เป็น Smart แอล อี ดี ซึ่งสามารถสั่งการผ่านเสียงได้โดยการเชื่อมกับเป็นเอ่อ Google Home หรือว่าสั่งผ่านมือถือก็ได้นะครับเปลี่ยนไฟชั้นล่างเป็นสีน้ำเงิน ป้าเป็นไงพร้อมเปิดเทคเปลี่ยนไฟชั้นบนเป็นสีแดง เป็นไงฮะ เจ๋งไหมเราสามารถตั้งได้นะครับว่าจะพูดภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาอินเดียอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ Turn the light off สำเนียงมาก นี่อันนี้คือสั่งปิดไฟทั้งหลัง Turn on the light on โอเคนะฮะเปิดมาใหม่มันก็จะเป็นสีล่าสุดที่เราตั้งไว้ Change color to white ก็พอได้อยู่นะฮะหมายถึงสำเนียงผมเนี่ยพอได้อยู่นะฮะดีที่มันยังฟังรู้เรื่อง <laughs> โอเคเดี๋ยวมีบ้านใหม่ค่อยถ่ายให้ดูอีกทีตอนนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝาก subscribe ไลค์แชร์ด้วย บ๊ายบาย see you again next time เจอกัน ครับ